ฉันจะไม่ยอมอยู่ลากคาเลนเพจ กับฟอกกี้เนลสัน ฉันจะบอกให้โลกรู้ว่าแกเป็นใคร
วิลสัน
วาเนสซ่าได้โปรดไป ได้โปรด
แก แกอยากให้ฉันฆ่าแก
คุกที่ไหนก็ขังฉันไม่ได้แกก็รู้ เข้ามามาฆ่าฉัน
ไม่ พระเจ้ารู้ว่าฉันอยากฆ่าแต่แกไม่มีสิทธิ์ทำลายตัวตนของฉัน แกจะต้องกลับไปในคุกและแกจะต้องใช้เวลาเฮงซวยที่เหลือในกรงโดยที่แกจะไม่มีวันมีวาเนสซ่าเมืองนี้ ปฏิเสธแก และชนะแกฉันชนะแก แกเก็บความลับฉัน และแกจะไม่ทำร้ายแคเรนเพจและฟอกกี้เนลสันหรือคนอื่นๆ เพราะไม่อย่างนั้น ฉันจะไปเล่นงานเมียแก และฉันจะพิสูจน์ว่าวาเนสซ่าเป็นคนสั่งฆ่าเจ้าหน้าที่เรนาดิม และเหมือนกับสามีของเธอเธอจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือในคุก
ผมทำคุณผิดหวัง ทำคุณผิดหวัง
ไม่ค่ะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยทีมพากย์ไร้นามและมังกรบิน Fandub